สวัสดีครับลุงโจสมุนไพรนะท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับรู้ไว้ใช่ว่าตอนที่สิบสี่นะท่านผู้ชมเกี่ยวกับสมุนไพรที่เราจะต้องมาแนะนำกันถ้าหากท่านใดนะครับปอดไม่ดีและมีอาการไอบ่อยๆเราจะใช้สมุนไพรทางเลือกที่อยู่ข้างกายผมเนี่ยนะครับที่เราจะมาต้องมาแนะนำกันซึ่งให้ได้ความรู้ท่านผู้ชมและใช้ส่วนไหนในการที่เราจะนำไปใช้สมุนไพรที่อยู่ข้างๆผมมีชื่อเรียกว่าพิลังกาสา รู้ไว้ใช่ว่าตอนที่นะครับสิบสี่ท่านผู้ชมและก็เป็นสมุนไพรที่ใช้บำบัดนะครับส่วนอื่นๆเขาก็ไปใช้เป็นอ่าเป็นมะเร็งมั่งนะครับแต่ว่าในวันนี้สำหรับแก้ไอนะครับอ่าแก้ไอแก้เจ็บคอนะครับมีอาการหวัดลงคอและก็ไอนะครับไอเรื้อรังเราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการกินใบดิบๆได้ด้วย นะครับ ติดตามไปชมเลยครับสมุนไพรแก้ไอ พิลังกาสา เรามาดูกันชัดๆว่า สมุนไพรพิลังกาสาเนี่ยนะครับมันมีใบนะครับมีดอก นะครับแล้วก็ผลมีลักษณะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมวันนี้ในห้องเรียนรู้ของลุงโจสมุนไพรนะครับอีกช่องหนึ่งของโจฮักนะสารคามนะครับ เราก็จะมาดูทำความรู้จักกับเกสรและก็ดอกนะครับพวงดอก นี่แหละครับอ่าเดี๋ยวจะโฟกัสให้ชัดๆนะครับว่าเป็นอย่างไร อันนี้ก็คือนะครับดอกของนะครับ พิลังกาสา นะครับเขาจะใช้สมุนไพรตรงช่วงเกสรเนี่ยท่านผู้ชม ไปทำการผสมกับสมุนไพรอื่นๆในการบำบัดรักษาเกี่ยวกับมะเร็งนะครับหลายๆคนคงจะได้ยินว่าเอ๊ะพิลังกาสาเขาก็จะใช้ส่วนนี้แหละท่านผู้ชมในการที่จะไปบดเป็นยาและก็เข้าสู่กับผสมส่วนอื่นๆกับสมุนไพรอื่นๆนะครับเป็นสมุนไพรในการที่จะไปผสม กันนะครับกับอื่นๆนะครับ แต่ที่นี้เรามาดูใบท่านผู้ชมใบก็ลักษณะของใบเรียบนะครับใบเรียบแล้วก็เป็นมันนิดหน่อยนะครับแล้วก็ สวยงามปลายใบนี้ก็แหลมพอสมควรนะครับ แล้วก็ใบหนานะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับลักษณะของผลท่านผู้ชม ผลของเขาเนี่ยนะครับเราดูกันชัดๆเลยนะครับผลของเขานี่ถ้าถ้าอ่อนๆนี้เนี่ยจะสีแดงๆลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ นะครับมากมายท่านผู้ชม เนี่ยผล ผลเขาจะอ่ามองเห็นชัดเจนนะครับ ผลสีแดงแต่เวลาสุกนี้เขาจะสีดำนะครับสีดำสีดำสีม่วงนะครับเขาก็จะเอาผลไปทำไวน์นะครับนี่แหละเป็นสมุนไพรที่อ่าเป็นเงินล้านได้ท่านผู้ชมถ้าหากท่านใดนะครับอยากทำไวน์ขายนะครับเพื่ออ่าต่อต้านมะเร็งในการยับยั้งเชื้อมะเร็ง อ่าซึ่งเป็นไวน์นะครับได้ดีเขาเรียกว่าไวน์พิลังกาสาท่านผู้ชมบางคนถึงขนาดปลูกเป็นสิบสิบไร่เลยในการทำไวน์ขายนะครับส่งนอกด้วยซ้ำเมืองไทยก็ไม่ได้กินหรอกท่านผู้ชมแต่ว่าเขาส่งขายเมืองนอกนะครับขวดหลายตังค์นะครับ อันนี้คือผลนะครับแล้วเวลาสุกเดี๋ยวโจก็จะมาถ่าย ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจากช่องลุงโจฮักนะ จากช่องลุงโจนะครับผมและก็ช่อง โจฮักนะสารคามนะครับเราก็จะต่อเนื่องกันเอาเรามาดูส่วนของที่เราจะ นำไปใช้จริงๆในการแก้ไอท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นไหมใบอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับ ใบอ่อนๆอย่างเงี้ย นะครับใบประมาณนี้เขาก็สามารถกินได้นะครับกินได้ กินเคี้ยวกินได้เลยเดี๋ยวโจก็จะมา ทำการเคี้ยวนะครับให้ดูว่ากินเป็นรสชาติเขาเป็นอย่างไรนะครับในการแก้ไอกินกับน้ำพริกก็ได้นะครับใบสวยนะครับมันวาว กินส่วนที่อ่อนๆนี่แหละนะครับแก้ไอ กินบ่อยๆอาการนั้นก็จะหายไปหรือใช้เอาใบไปต้มดื่มนะครับใช้ใบประมาณ แปดถึงเก้า ใบใบแก่ๆอย่างเงี้ยแหละท่านผู้ชมใบแก่ๆอย่างเงี้ย ไปทำการต้มดื่มนะน้ำก็จะใช้ประมาณนะครับอ่าหนึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรครึ่งนะครับเราจะกินจิบได้เรื่อยๆชา จากใบพิลังกาสาแก้ไอนะท่านผู้ชมทำเป็นชาก็ได้ด้วย นะครับ สมุนไพรพิลังกาสาแก้ไอได้อย่างชะงัดนักแล เราก็ได้ทำความรู้จักกันแล้วนะครับสำหรับสมุนไพรพิลังกาสาแก้ไอด้วยการเราจะใช้ใบสดๆนะครับใบสดๆที่มีความอ่อนๆมานิดนึงก็ได้ท่านผู้ชมเราก็จะมาเคี้ยวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน เขาจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงแล้วก็ฝาดๆนิดหน่อยท่านผู้ชมแต่ว่า เวลากลืนน้ำลายเนี่ยมันจะออกรสเปรี้ยวเลยนะครับทำให้ชุ่มคอ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เกิดอาการไอมันจะบรรเทาอาการไอท่านผู้ชมได้อย่างดี มันไปเลยอันนี้ ผมเห็นอยู่ในกรุงเทพนะเขาก็จะทำรั้วนะครับอยู่ในสวนสมุนไพรหรือแม้แต่สวนสุขภาพเนี่ยเขาก็จะมีต้นพิลังกาสานะครับในการเอาไปปลูกนะครับทำเป็นรั้วเป็นสวนสวย เพราะเขามีใบที่เวลาออกยอดใหม่ๆเนี่ยใบจะสีชมพูนะครับเหมือนใบไม้เปลี่ยนสี ทีนี้นะครับเราผมก็มากินดิบๆอย่างเงี้ยท่านผู้ชมก็จะมีรส เปรี้ยวๆนะฮะ เปรี้ยวๆ แต่ถ้าเราเอาใบ แก่ๆอย่างเงี้ยไปทำการต้มดื่มนะครับเราก็จะใช้ประมาณ แปดถึงสิบ ใบท่านผู้ชมเอาใบสดใบแห้งก็ได้ เอาไปต้มนะครับ น้ำก็ประมาณหนึ่งลิตรถึงหนึ่งลิตรครึ่ง เราก็จิบขณะร้อนๆอุ่นๆได้เลยนะครับ แก้อาการที่แบบว่าไอนะครับ เพราะว่าไอนี่ก็มาจากปอดที่เราไม่ดี เพราะฉะนั้นสมุนไพรทางเลือกนะครับ ก็จะแก้ไอปอดไม่ดี โปรดใช้สมุนไพรพิลังกาสาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ แต่ถ้าโจมีเวลาโจก็จะเอาใบของเขานะครับ ไปตากแดดให้แห้งนะครับ หรือไม่ตากแดดก็แล้วแต่เอามาบดเป็นซองชานะครับ อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันท่านผู้ชม เราสามารถทำเป็นชาชงดื่ม น้ำร้อนๆยิ่งสมัยนี้นะครับ โควิดเข้ามาเนี่ย เราต้องพยายามดื่มน้ำร้อนๆนะท่านผู้ชม พิลังกาสาเป็นสมุนไพรทางเลือก จากตอนที่สิบสี่นะครับ แก้ไอ ได้อย่างชะงัดนักแลเลยครับ